เอาเอาตรงนี้ เอาตรงนี้ นะคะ
อืม
Ribeye ค่ะ Ribeye ribeye ที่นี่ค่ะเซอร์ลอยที่นี่ กระเด็น เป็นประมาณ สามร้อยสิบ กรัม อืม สั่ง medium rare มาเนาะบนกระทะร้อน พอมันโดนกระทะมันก็สุกหมดแล้ว
อืม
อืม อันนี้ นิ่มกว่า เนื้ออีหยังวะจำไม่ได้ ราคาพอกัน สี่สิบห้า วันเหมือนกัน อืม กินกับสลัดฟิน ๆ เลยจ้า ป๊าบทำไรอะ <laughs> ดูดิมันแทรกเลยอะ คือดีมากเลย อันนี้ สี่สิบห้า วัน เพราะว่า ร้อยยี่สิบ วันหมดกินได้ สี่สิบห้า วัน ชึบ โอ้ย โอ้ยอะไรก็ไม่รู้มีแต่ของหมักไปหมดเลยเนี่ย
ว้าว
สองพันหนึ่งร้อยบาท
ฮึบ
จิ้มเกลือนิดนึง เพื่ออรรถรส
อืม นุ่ม
เจออะไรวัตถุต้องสงสัย
อูนิ
ไม่ใช่ <laughs> เจอวัตถุต้องสงสัยในสลัด อะไรอะ
ไม่รู้
ไหนมันคืออะไรเพื่อนๆช่วยตอบหน่อย
ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ เห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดอะไรสักอย่าง มันกรุบกรุบเหมือนเห็ดนะ ขนลุกเลยค่ะ
<laughs> ต้องตบด้วยไวน์ค่ะ
ล้างปาก
พอถือแก้วไวน์แล้วสวยขึ้นมาทันทีเลยอะ
พี่แนน ตรงนั้นสองร้อย อะไร อ่า
กำลังแบบสู้กันอยู่สู้กันอยู่จะยังไงยังไงยังไงไม่เอาเดี๋ยวเราโดนหลง
<laughs>